สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่วันนี้เป็น deck V อยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีผิดพลาดวันพุธอ่ะอ่า ดี บี ที ศูนย์เจ็ด จะออกใช่ไหมเราก็จะรีวิวแล้วก็ไล่ทำ ศูนย์เจ็ด กันรัวๆเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำ ซี พี เนาะเราก็จะมาลงที่ บี ที กันหมดนะหลายๆ deck นั่นเองนะครับก็ อันนี้ก็จะทิ้งทวน V เนาะจริงๆยังไม่ทำโกคูเลยเนาะยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำนะครับก็ อ่ะคาบมาก่อนนะตอนที่เราทำไอ ไออาร์ลีฟไปมีคนขอว่าถามมาเยอะมากๆนะว่าคุณพ่อจะทำ Rebirth ไหมทำอยู่แล้วนะแต่ว่า อย่างที่บอกว่า ร้านหลักร้านที่เล่นพ่อสั่งคุณพ่อเล่นประจำที่รังสิตเนี่ย เขาไม่ได้สั่ง myturnz ล็อตนี้มาก็เลยต้องหาบนเน็ตนั่นเองนะครับก็ไปหาตาม กลุ่มตามแอปฟ้าแอปแอปฟ้าอะไรแอปแอปม่วงแอปเหลืองแอปอะไรก็ตามนั่นเองนะครับก็ลองหาดูเนาะกับ ดราโกนิค โอเวอร์ลอร์ด The Re-birth นั่นเองนะฮะก็มาดู Deck Profile กันซึ่งจริงๆคุณพ่อคิดว่ามันค่อนข้างจะพิมพ์นิยมนะหลายๆ deck น่าจะจัดคล้ายๆกันแบบ ตัวเล่นหลักเหมือนๆกันอาจจะเปลี่ยนแค่แบบนิดๆหน่อยๆเพิ่มเพิ่มลดๆนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของมันมันค่อนข้างจะ ง่ายในการที่จะเข้าใจเนาะมันเป็นหนึ่งใน Overlord ก็คือข้อแรกมันตีลุก ข้อสองมันเล่นง่ายแค่นี้พอแล้วพอใจแล้วกับ Overlord เนาะ อ่ะตัวเริ่มนะครับไม่ได้ fix ว่าตัวเริ่มอะไรเนาะใช้เป็นตัวเริ่ม V ธรรมดา ใครก็ได้จะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้จะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่จะใช้ของ Blade Mart ก็ได้หมดนั่นเองนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดหนึ่งตัวก็คือเจ้าหมอนี่เนาะ ดราโกนิค โอเวอร์ลอร์ด The Re-birth นั่นเองนะฮะติด Re ติด R Reverse ก็เท่ากับว่ามันก็คือตัว Reverse นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น Overlord ไงมันต้องสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นนะมันเป็นการ Rebirth เอ่อ Rebirth นั่นเองนะครับก็ หมื่นสามมี force auto vanguard เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของเรา เขาอ่าเลือก rear guard ทั้งหมดของเราที่เป็นหนึ่งใบหรือมากกว่า จนจบ turn นั้น จนจบ turn เมื่อจบการสู้ครั้งถัดไปที่นี้โจมตี blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบแล้วลุก อ่าคุณพ่อถามเขามาแล้วถามเพื่อนเพื่อนคุณพ่อที่เป็นเซียนคางเงโร่มาแล้วเขาก็บอกว่า ต้องกด skill แรกก่อนเพราะ skill แรกอ่ะมันเป็นเมื่อเข้า Battle Phase ปุ๊บมันจะเป็นเงื่อนไขยาวติดต่อกันเลยก็คือล็อก rear แล้วก็ตีเสร็จ blast หนึ่งทิ้งมือลุก van อีก skill หนึ่ง auto vanguard เหมือนกันเมื่อ อยู่นี้โจมตี soul blast หนึ่งเลือกเล็กเลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบตามการ์ดที่ล็อกอยู่สองใบก็ถ้าเป็นคางเงโร่ V Force ธรรมดาก็จะมีล็อกอยู่มากสุดห้าแต่ถ้าเกิดยิง soul blast หนึ่งยิงได้สองใบในการ ตีหนึ่งครั้งไม่ติด once per turn ก็ถ้ามี soul เยอะก็สามารถทำได้เรื่อยๆในการตีลุกขึ้นมาตีก็ soul blast หนึ่งยิงลุกขึ้นมาตีก็ soul blast หนึ่งยิงอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ skill สุดท้ายก็เป็น skill ลุกเหมือนกัน auto vanguard once per turn เมื่อจบการที่โจมตี ถ้าเรามีการ์ดถูกล็อกอยู่ ห้า ใบหรือมากกว่า แล้วมี damage สี่ damage หรือมากกว่า ทิ้งมือ สอง ใบลุกตัวมันแล้วก็ได้หนึ่ง force ไดไม่ลบ ก็ถ้าเกิดเป็นโอเวอร์ลอดอีกหนึ่งตัวที่ตีลุกได้โดยที่ไดไม่ลบ แล้วก็มือไม่ค่อยขาด เพราะว่าร่างแรก เช็คสองไดทิ้งมือหนึ่งใบลุก แล้วก็ลุกขึ้นมาตีอีกสองครั้ง ทิ้งมือสองใบลุก ก็เท่ากับว่าเราจะมีมือกำไรอยู่หนึ่งใบ ไม่รวมกับการได้เช็คได้ draw trigger อะไรพวกนี้อีก ก็เท่ากับว่าเป็นโอเวอร์ลอดหนึ่งตัวที่เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างเก่ง ไม่ค่อนข้างผมว่ามันเก่งเลยนั่นเอง แต่ข้อเสียหลักๆก็คือ ถ้าจะให้มันเก่งเราต้องแลกมาด้วยเป็น deck ที่ van ตีอย่างเดียว เราไม่เราจะไม่มี rear มาตีเลย เพราะว่า rear ทั้งหมด ห้า ใบเราจะถูกล็อกหมดนั่นเองทำให้ van ลุกตีได้ สอง ครั้ง โดยการแบบทิ้งมือน้อยก็คือ deck van เก่งว่างั้นเถอะนั่นเองนะครับ ซึ่งไอโอเวอร์ลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่เหมือนกับโอเวอร์ลอดเก่าๆ ตรงที่ตอนนี้คาเงโร่วีอ่ะถ้าแบบไม่ได้ขอมีการ์ดใน soul ชื่อโอเวอร์ลอดชื่อเบลดมาร์ใน soul อะไรพวกเนี้ยดันเลดไดค่อนข้างรับจบ มันมันเป็นตัวยืนแบบเหมือนกับถูกตัวถูกเหยียบอะมันตีเองก็ได้แล้วมันถูกเหยียบก็ได้นั่นเองหมื่นสามมี force auto vanguard อ่าเมื่อเช็คเจอ normal unit สองใบ จิ้ม rear หนึ่งตัวบวกหมื่น skill เนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าเรายืนเป็น Re-birth เนาะแล้วก็ skill กลาง auto vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้โจมตีถ้ามีมือ สี่ ใบหรือมากกว่า ทิ้งมือ สาม ใบลุกตัวมัน อีก skill หนึ่ง auto เมื่อถูก ride ทับ ตัวที่ ride ทับมันจะได้ skill ทั้งหมดของไอ้ตัวหมอนี่ไปนั่นเองก็โคตรเก่งเลยนั่นเองนะฮะ เกรดสามใส่อยู่แค่นี้พอเลย ไม่ได้ใส่เพิ่มนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะลองไปโมไปใส่ดีคลอสมาก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อว่าถ้าใส่ดีคลอสก็ใส่ดันเลดไดก็คุ้มกว่าในการที่จะเล่น ตัวแรก deck นี้ที่บอกว่า concept แบบมันง่ายมากเลย มันไม่ขออะไรมันแค่โปรยมือหรือทำยังไงก็ได้ให้บอร์ดมันเต็มห้าเข้า battle phase ปุ๊บ blast หนึ่งล็อกห้าแค่นั้นก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นไอตัวเกรดสองเกรดหนึ่งตัว sup มันเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ยิงได้ จั่วได้เรียกพวกได้ค่อนข้างง่ายในการที่จะคิดก็จะเป็นกิจแคนนอนดากอนกลับมาใส่อีกครั้งนั่นเอง Active van rear once per turn counter blast หนึ่งเอา normal unit จาก drop หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง ยิงเกรดสองหรือต่ำกว่าคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเรามือสี่ใบหรือต่ำกว่าได้จั่วด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็โปรยมือมาให้เหลือสี่แล้วคุณก็ลงไอ้เจ้าคุณก็กด skill ไอ้นี่ blast หนึ่งเก็บหลุมยิงจั่ว ง่ายสุดนั่นเองนะครับ เพราะว่า deck นี้โปรยมืออยู่แล้วนั่นเองเนาะเก่งใช้ง่าย แล้วก็อ่ะอีกตัวนึงใช้ง่ายก็จะเป็นเจ้าหมอนี่ ก็เบสเบรกดากอนเมื่อถูก ride ทับ ยิงถ้ายิงไม่ได้ได้จั่ว เข้าใจง่ายมาก อีก skill นึง auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้โจมตี ถ้า turn นี้มีการยิง rear คู่แข่งเอามันหลัง retire ตัวมันและจั่วก็ skill บนอาจจะใช้ค่อนข้างยากหรือใช้ค่อนข้างน้อยก็ อาจจะเป็นในกรณีที่มือเราแตกแล้วแบบอาจจะล็อกได้แค่ใบเดียวเพื่อที่จะ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ลุก แล้วคุณก็ อ่าไม่ได้สิมันต้องล็อกทั้งหมดหนึ่งใบหรือมากกว่า ก็ใช้ยากอยู่ดีเอามาไล่ทับยิงจั่วซะมากกว่า นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะเป็นตัวที่หลายๆคนใส่กันเนาะเพราะว่า ค่อนข้างเก่งกับ deck นี้ เพราะว่า deck นี้ที่บอกนะ van เก่งอย่างเดียวไม่สนใจ rear เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็น โดฮา auto rear guard เมื่อลงสนาม blast หนึ่งหาชื่ออะไรนะ เกียร์รันจากกองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear เพราะฉะนั้น deck มันจะไม่ต้องมีการโปรยมือเยอะเพราะแค่ลงโดฮาแล้วก็หาเกียร์รันถ้าเกิดว่าได้หนึ่งหนึ่งแถวแล้วคุณก็มีอีกทีหนึ่งคุณก็ blast หนึ่งอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าได้สองตัวแล้วหา call มืออีกหนึ่งตัวถ้าเกิดว่าเสียมือแค่สามใบในการ call นั่นเอง แล้วก็ skill ล่าง continue rear guard ในก่อนที่อยู่โจมตีถ้าแข่งไม่มี rear ไม่สามารถ call normal unit ลงช่อง guardian ได้ skill ล่างไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าไม่ค่อยได้ตีเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกนะใส่โดฮาก็ต้องใส่เกียร์รันนะครับคุณพ่อใส่เกียร์รันแค่สามใบเนาะ ก็ถ้ามัน boost อ่าถ้าแข่งไม่มี rear บวกห้าพันแล้วก็เมื่อมัน boost hit boost ให้โดฮา blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็แล้วก็ soul charge หนึ่งก็ เปอร์เซ็นต์ใช้ค่อนข้างน้อย เอามา ถมบอร์ดซะมากกว่า เกรดหนึ่งอีกตัวนึงว่าคือว่าค่อนข้างเด็ดใน deck นี้ก็จะเป็นเจ้าหมอนี่ ฮีซัตนะยังใส่ฮีซัตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันเก่งมัน auto rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วแล้วยิงตูด ยังไงก็เก่ง มันมันได้จั่วคือกำไรเราอยู่แล้ว แล้ว deck นี้มันใช้ blast น้อยมันใช้แค่จากโอเวอร์ลอดแค่หนึ่ง dam ทุก turn อ่ะน้อยทุก turn turn ละ dam ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ skill ล่างถูกไล่ทับเปิด top deck ห้าหยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือเนาะ อันนี้เป็นใบ ทางเลือก อันนี้จริงๆหลายๆหลายๆ deck อาจจะใส่ใบนี้สี่แต่ผมคิดว่า คุณพ่อไม่ถนัดที่จะใส่เสียแต่เพิ่มเป็นสามก็ได้แล้วแต่เนาะก็ คุณพ่อใส่แค่สองเนาะเป็นมังกรผนึก คารุเซ่เมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ คู่แข่งเลือก เลือก retire เรียกเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire คู่แข่งเลือกการ์ดเกรดสองจากมือตัวเองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ แล้วก็ auto ถ้าถ้าการ์ดคู่แข่งไม่ทำงานจาก อ่าอ๋อ ต่อเนื่องกันดีกว่า ไม่มีอยู่ถ้าความสามารถ auto ของการ์ดคู่แข่งไม่ทำงาน ถ้าคู่แข่งไม่ call เราจะได้จั่วสองก็มันค่อนข้างที่จะแบบวัดดวงอ่ะ เพราะว่า คู่แข่งต้อง call สองจากมือหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งมีแล้วก็ไม่ได้จั่วแล้วก็เสียมือหนึ่งใบเพราะไม่ชอบไอ้พวกการ์ดที่แบบทิ้งมือถึงแม้มันจะได้จั่วคืนสองก็จริงแต่ว่าก็นั่นแหละนะ อาจจะใส่เพิ่มก็ไปลดที่เปิดห้าสามลงก็ถ้าจะใส่ตัวนี้เพิ่ม ก็ใส่ไปสักสามใบหรือสี่ใบก็ลดที่ตัวนี้ลงนั่นเอง หรือจะใส่ไปลดที่ไอ ฮีซัตลงก็แล้วแต่นั่นเองนะครับ แล้วก็ trigger ก็เป็น trigger โอเวอร์ลอดเนาะ draw trigger draw พี จี เต็มสี่เหมือนเดิม แล้วก็คีแปดเพราะว่า deck นี้ยังไงก็ต้องเอา van วิ่ง หรือบางคนอาจจะเพราะว่า deck นี้มันมันสามารถที่จะแบบให้ van มันแรงมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใส่เป็น Crit Sentinel เพิ่มมาจาก draw trigger ก็ได้ ก็อาจจะใส่เป็น draw trigger สักสามใบ Crit Sentinel เพิ่มอีกหนึ่งใบจะเป็นคีเก้าและ deck มันโอเวอร์ลอดตีคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันคีเก้ามันก็เล่นได้นั่นเองเนาะอืมวิธีเล่นของ deck นี้ก็จริงๆมันก็ไม่ได้เป็น deck ที่เล่นยากนะอย่างที่บอกมันเป็น deck โอเวอร์ลอดโอเวอร์ลอดเนาะอ่ะ Perfect Light มีหนึ่งตัวตัวนี้ มีตัวนี้ก็ Perfect Light ได้ เหมือนเดิมฮีซัตเขาค่อนข้างรับจบ ขึ้นสอง Perfect Light อาจจะเป็นเบเบกดากอนหรืออาจจะเป็นไอ้เจ้าหมอนี่มายิงก็ได้ เพราะว่ายิงได้จั่ว แต่อาจจะเป็นเบเบกดากอนเพราะว่าได้ยิงหรือได้จั่วเลยค่อนข้างง่าย ขึ้นสามแรก แนะนำว่าขึ้นถ้าเลือกได้ ถ้าเรามีทั้งสองตัวอยู่บนมืออันนี้พ่อแนะนำว่าให้ใส่ให้ลงเป็นไอ้นี่เลยคุ้มกว่า อ่ะ Imaginary Gift Force ยืมมาก่อนที่เกียรหยิบ Force Van นะครับ เล่น deck นี้จะเล่น Force หนึ่งนะ เล่น Force สองไม่ค่อยคุ้ม เล่น Force หนึ่ง van นะครับ แค่นี้เราอยากจะเก็บมือ เพราะ deck นี้เราต้องลงลงบอร์ดเต็มเพราะฉะนั้นเราอาจจะตีแค่นี้เลย ตีสองหมื่นสามทิ้งมือสามลุกตีสองหมื่นสามแค่นี้พอ แล้วก็เจ็บปล่อย dam เลย ปล่อยให้ถึงเส้นสี่เส้นห้าได้เลย เพราะว่าเราจะเล่นท่าใหญ่ขึ้นขึ้นสามสองปุ๊บ เราต้องเล่นท่าใหญ่เลยก็ ride เป็น The Re-birth Imaginary Gift Force หนึ่งเหมือนเดิมให้ van แล้วก็มีห้า dam แล้วนี่ dam เหลือๆ dam สบายๆคุณก็ดงโดฮาโดฮาบัตหนึ่งหาเกียรัน อีกข้างหนึ่งลงเป็นเบเบกดากอน อ่า เปิดห้าสามก็ได้ แล้วก็อาจจะลงเป็นเจ้าหมอนี่มา soul blast ทิ้งอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะลงเป็นเกียร์โดฮาเกียรันอีกข้างหนึ่งเลยก็ได้ ถ้าแบบมีมีเหลือก็ลงไปได้อย่างนี้ก็ได้เลย ก็ง่ายๆ แล้วก็ตูดอาจจะเป็นเบเบกมีมือสี่ต่ำกว่า blast หนึ่งทิ้งมืออ่า blast หนึ่งเก็บหลุมยิงจั่วง่าย แล้วก็บอกเขาว่าเริ่มต้น life เอ่อเริ่มต้น battle phase ครับ counter blast หนึ่งล็อก เอ้ยไม่ได้ล็อกสิล็อกก่อนอ่ะล็อกให้หมด ล็อกได้ห้าใบครับ แล้วก็หนูว่าเมื่อ van ตี ตอนนี้ van ได้ skill ของดอลเลตไดแล้ว แต่ว่าถามกลุ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใช้ skill van ก่อนเนาะก็ตี ตีเสร็จ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ลุก มี อ่า เมื่อกี้โจมตีคุณสามารถที่จะ soul blast ยิงได้ด้วยนะ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งคราวนี้คุณสามารถเลือกจะใช้ skill ล่างของ Re birth หรือจะใช้ skill ของดอลเลตก็ได้ แต่ว่าเพื่อความคุ้มค่าแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องใช้ skill ล่างของ Re birth ก็เมื่อตีเสร็จ ถ้ามี rear ล็อกห้ามีสี่ dam ทิ้งมือสองลุก แล้วได้ Imaginary Gift Force อีกหนึ่งลุก เพราะว่ามันคุ้มที่จะได้ force อีกหนึ่งลูกยังไงก็คุ้มอยู่ดีป่ะ ถ้าไม่ตก trigger เลยมันจะออกที่ สี่สาม ยังไงก็คุ้ม ยังไงก็ต้องให้ force van เพราะฉะนั้น deck นี้มันเลยกึ่งๆบังคับว่าเล่น force หนึ่งเพราะ force สองมัน stack ไปก็เท่านั้น <laughs> มันก็ได้แค่สองคีอยู่ดี ถ้าเล่น force หนึ่งมันสามารถที่จะบวกไปได้เรื่อยๆแถม อย่างที่บอกถ้าคุณไปใส่เป็นคีเก้าหรือแบบอ่ะยอมยอมเสีย draw หนึ่งใบเพื่อจะใส่เป็นคี sentinel คุณก็คีเก้ามันก็จะแบกคีถ้าออเวอร์ลอดแบกคีมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งทันที ยิ่งแบกสองคีได้ตีทีนึงออกสามคีลุกสามรอบ ตีสามรอบได้อย่างเงี้ยมันยิ่งอีกเรื่องหนึ่งนั่นเอง แล้วก็จบ turn ครับปลดล็อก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  ถึงแม้ turn หน้ามันจะตีลุกได้แค่สองรอบ ถ้าเราไม่ได้ ride เป็นดอลเลตคุณก็สองรอบมันก็คุมอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้เราสามารถดันขึ้นไปที่สี่ถึงห้า dam ได้แน่ๆเพราะว่า van มันแรงแรงมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมคุณก็เล่นท่าเดิมไปเลย เล่นอยู่แค่นี้จนกว่ามือคุณจะโปรยไม่ได้ ถ้าคุณโปรยมือไม่ได้ปุ๊บ คุณก็อาจจะเล่นบอร์ดแบบนี้แทน นั่นเอง ก็ ก็ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่อย่างที่บอกนะโอเวอร์ลอดข้อดีมันเลยคือมันเล่นง่าย มันไม่ได้ deck ที่แบบเล่นยากเล่น deck ดื้ออะไรพวกนี้เนาะแถมมีตอนเนี้ยดอลเลตไดรมันค่อนข้างที่จะรับจบให้กับทุก deck ของคังเงโร่มากๆเนาะก็ ก็ก็เลยเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างแนะนำนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าไอเนี่ยมันยังไม่ลงเว็บ myturnz อาจจะต้องหาตามร้านหรือตามแอปขายของก็ลองติดตามดูคุณพ่อแนะนำว่าอย่าให้เกินใบละสามสิบ สามสิบนี่คือราคาที่รับได้นะ เพราะว่าถ้ามันลง myturnz มันน่าจะอยู่ที่สี่ใบร้อยเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดที่คุณพ่อดูใน myturnz อ่ะมันมีอ่าไดยูชะ Re birth ไดยูชะ Reverse มาแล้ว D V S ศูนย์อะไรนะศูนย์สี่ปาล่าสุดของ Genesis มาแล้ว ตัวเกรดหนึ่งของสโตเคียที่เล่นกับแฟกเบิร์ดมาแล้ว ตัวที่บอกว่าเก็บหลุมเก็บเกรดสามขึ้นมือมาแล้ว จีการ์ดของเกรดเนมาแล้วก็จะอยู่ที่จีการ์ดเกรดเนอยู่ที่สองใบเจ็ดสิบอ่าถ้าเป็น unit ธรรมดาอยู่ที่สี่ใบร้อยเนาะแล้วก็อ่าจีการ์ดกับเกรดสี่ใหม่ของแองเฟมาแล้วอยู่ที่คู่ละเจ็ดสิบบาทก็ราคาประมาณนี้ถ้าซื้อตามร้านก็แนะนำมาอยู่ที่ใบละประมาณไม่เกินสามสิบบาท หรือถ้าเป็นจีการ์ดก็จีการ์ดกับจีโซนใหม่ก็อยู่ที่ประมาณใบละสามสิบห้าหรือคู่ละเจ็ดสิบอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่ราคามาตรฐานประมาณนี้ นี่หน้ามาชัดๆไม่ได้อันนี้ไม่ได้สปอนอะไรสักอย่างนะ <laughs> ไม่มีสปอนนะของ myturnz ก็ก็ก็แนะนำนะเพราะว่าแบบหลายๆคนเห็นโอ้ Re birth อยากเล่นมากเลยชอบมากเท่มากแต่แบบโดนมาสี่ใบสองร้อยอย่างเงี้ยพ่อก็ไม่แนะนำให้ให้ซื้อเนาะก็อาจจะรอรอลงเว็บเพราะว่าน่าจะสิ้นเดือนเนี้ยน่าจะมีลงเว็บอีกเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเซตไหน อาจจะ myturnz อาจจะเซตนี้แหละน่าจะเพราะว่าพ่อก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าโห myturnz มันออกตอนนี้คือแบบมันออกรัวแบบรัวมากนะคือ คือตอนนี้คุณพ่อเพิ่งรู้ตัวว่าคุณพ่อยังไม่ได้ซื้อเจเนใช่ไหมเพราะว่าลองย้อนไม่รู้เอ้า ยังไม่ได้ซื้อเจเนยังไม่ได้ซื้อจีการ์ดเกรดเนไม่ได้ซื้อแองเฟเลยอะ คือแบบรัวรัวจน รัวจนซื้อไม่ทันอะ จนแบบงงไปหมดละต้องสั่งร้านสั่งร้านไม่ทันเอาสั่งไม่ได้สั่งร้านแล้วโอ้โหงง นั่นแหละนะครับแต่ว่าพวกตัวหลักๆอย่างพวกเนี้ย พวก แค่หลักๆเนี่ยคุณพ่อค่อนข้างที่จะไม่พลาด เนาะก็ ไปลองจัดลองหาลองเล่นดูได้นะครับกับ The Re-birth นั่นเองเนาะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ